สวัสดีนะผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับผมตอนนี้อยู่กันในซีรีส์คุมบาร์เซโลนา part ที่สามนะครับผมหลังจากที่ part ที่แล้วเราเสมอกับอาร์เซนอลด้วยสกอร์สามประตูต่อสามแบบสุดมันเลยนะครับ part นี้มีเจอกับมาดริดด้วยนะตอนนี้มาเช็คตารางลาลิก้าเราอยู่ที่สามนะตอนนี้ตามหลังมาดริดจ่าฝูงอยู่สองแต้มเนาะตามหลังแอตเลติกบิลเบาอยู่หนึ่งแต้มนะครับและวันนี้มีเกมไปเจอแอตเลติกบิลเบาด้วยนะครับผมนะ ในยูฟ่าเราอยู่ที่เจ็ดนะครับผมตอนนี้นะเพราะเราสะดุดเสมอไปหนึ่งนัดกับอาร์เซนอลเมื่อคลิปที่แล้วใครยังไม่ดูสามารถไปดูได้นะครับผมนะวันนี้ก็เหมือนศึกชิงจ่าฝูงแบบไกลๆเลยนะครับผมนะ เดี๋ยวเราไปเจอกับเบียร์เรอัลก่อนละกันนะครับเพราะว่าเบียร์เรอัลนี่เขาก็อยู่ที่หกนะครับผมนะเราต้องตบเขาให้ได้นะครับผมนะ เออน่าจะจัดทัพไปประมาณนี้นะครับผมไม่อยากจะเป็นอะไรเยอะเนาะนะครับผมเดี๋ยวส่งโลเปสลงมาแทนกาบี้หน่อยละกันนะครับผมมาเลยเลยครับผม มาดูกันว่ากับเบียร์เรอัลในระดับที่หกนะเราอยู่ที่สามนะเบียร์เรอัลอยู่ที่หกนะครับว่าเราจะชนะได้ไหมนะเล่นกันที่คัมนูด้วยนะแพ้ไม่ได้เหมือนกันนะครับผมนะ มา ตอนนี้ผมว่าลูกทีมมันยังขาดกำลังใจไปในบางจุดนะครับผมนะอันนี้ผมผมมองนะผมว่าบางจังหวะเล่นไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับผมนะแต่จังหวะอื้อหืออาจารย์นี้ลูกเตะมุมครับยาเมาเปิดจอเข้าไปแล้วได้โคกจอโจลูกนี้เอาเป็นดาฟินยาหนึ่งศูนย์ไปเลยครับผมแหม ก็ในเอลกาซิโก้เมื่อคืนนะครับผมนะนี่ผมผมอัดอยู่เป็นวันจันทร์นะครับผมนะในเอลกาซิโก้เมื่อคืนก็มีดราม่ามากมายนะครับผมทั้งวิซูตไม่พอใจในการเปลี่ยนตัวก่อนเริ่มการแข่งขันยาเมาปากดีแล้ว ตอนจบเกมไปแล้วนะครับผมคาปาคาวก็มาบอกว่าอย่าปากดีแล้วนี่ก็มีกระท้าต่อยโอ้โหเยอะจัดเดือดนะ ผมว่าก็เป็นความมันรูปแบบหนึ่งนะครับให้มันจบในสนามแล้วกันนะครับอย่าไปนอกสนามมันเลยนะครับแรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดคือมาที่ โอดูโรโอดูโรเปิดเปลี่ยนแกนยาวไปที่ยาเมา ยาเมาทันไหมยาเมายาเมาทันอยู่ครับยาเมาเปิดกลับเข้ามาด้านในตรงนั้นเป็น โอ้โหเปรดี้ครับผมสองศูนย์อาครับบาซ่าทิ้งห่างได้สวยมากเลยลูกทีม ก็แต่ใครอยากรู้ว่าผมเสริมใครมาบ้างในในการคุมบาร์เซโลนาสามารถย้อนกลับไปดู part แรกได้เลยนะครับ อันนี้ก็ part ที่สามนะครับผม ตัวนี้มาได้ครับนิโคลัสเปปอ้าวหมดเวลาการแข่งขันในช่วงครึ่งแรกนะครับผมนะที่คัมนู บาร์เซโลนานำเยโรเรือดำน้ำสีเหลืองด้วยสกอร์ สองศูนย์นะครับพูดไม่ออกเครียดเลยเนี่ย <laughs> ผมขออนุญาตเก็บบาร์ดี้ไว้ก่อนแล้วกันนะครับผม <coughs> มาลุยเกมกันต่อเลยแล้วครับผม ก็นำสองศูนย์แบบนี้ก็ค่อยใจชื้นหน่อยนะโปรแกรมการยิงเราดูครับสิบสามครั้งต่อหนึ่งครั้งครับแต่เราทำได้แค่สองประตูก็ถือว่าโอเคนะครับในเกมนะครับผมนะถ้าชีวิตจริงอาจจะโดนด่าได้นะครับ <laughs> ไม่โอกาสยิงด้วยขนาดนี้นะครับผมนะพอยิงไม่ได้มันก็จะโดนลงโทษแบบนี้สิครับ โอ้โห โดนยิงแล้วแล้วผมเอาสองหนึ่งก็ผ่านเจ็ดลูกต้นคออีกครั้งกับบาซ่า แย่ครับ อืม เดี๋ยวขอปรับเป็นโรนัลโดอาราโฮครับลงมาแทนคิวเทนเซนแล้วก็บาเด้มาหน่อยนะครับเติมเกมรุกนะครับบาเด้อาจจะไม่ค่อยฟิตในเกมเกมนี้แต่ก็ต้องลงนะครับผมเข็นลงนะครับ เพราะว่าวิงแบ็กเราไม่ฟิตทั้งสามคนเลยทั้งโอดูโรนะครับผมเด็กที่เราปั้นมากับมือแล้วก็ไอโซบาเด้นะครับแล้วก็ เชียวกุนเด้นะครับไม่ค่อยฟิตทั้งสามคนเลยนะครับ <coughs> ดูว่าจะมีประตูที่สี่ไหมในเกมนี้หรือว่าจะจบแค่นี้นะครับ แต่ผมมองว่าน่าจะจบแค่นี้แล้วนะครับผม เราก็น่าจะชนะใส่ใส่หัวใจสี่ดวงแล้วผมเอายังไม่จบครับจะมาเอาเปิดเจอเข้ามาและตรงนี้ได้ไหมเปดี้ไม่ได้ครับผมได้เปิดจอมาด้านหน้าแล้วผู้สิงห์ก็เป่าจบเกมไปเลยแล้วครับผมบาร์เซโลนา ชนะเบเรล เรือดำน้ำสีเหลืองไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งนะครับผมที่คัมนูนะครับผมนะแต่มาดริดไม่รู้จะชนะหรือเปล่านะผมตอนให้มาดริดสะดุดบ้างเถอะแม่งไม่สะดุดเลยครับผมฮะเล่นมาแม่งสิบกว่านัดแม่งไม่สะดุดเลยครับผม <coughs> น่าจะไม่สะดุดมั้ง นั่นแหละครับเราอยู่ที่สามที่หนึ่งก็แสดงว่ามาดริดยังไม่สะดุดนะครับผมเดี๋ยวผมขอ skip แมตช์ไปประมาณห้าเออประมาณ สี่ถึงห้า แมตช์นะครับผมนะเพื่อจะเราไปเจอมาดริดทีเดียวเลยนะผมเพราะว่าทีมมันไม่ได้ใหญ่มากในตอนที่เรา skip นะครับผมนะ ลุยเลย และแล้วก็มาถึงวัน วันที่เราต้องเจอกับมาดริดแม่งเล่นมาสิบห้านัดแม่งเสมอนัดเดียวอีเหี้ย แม่งยังโหดเลยแม่งไม่แพ้ใครที เอ็มปอปเป้แม่งแบกจัดเลย <laughs> ก็นี่ผมจะจัดทัพแบบแปลกไปหน่อยนะผมเอาเปรดี้มายืนเป็นตรงตัวกลางนะครับผมนะแล้วก็เซิร์กเซยืนกลางรุกนะครับแล้วก็ มาตินีสนะครับแล้วก็คู่ โอเคประมาณนี้แล้วคู่เซนเตอร์วันนี้ผมใช้เป็นคริสเตนเซนคู่กับโรนัลโดอาราโฮนะผมใช้ประสบการณ์เข้าสู้เลยเกมนี้นะครับ นะครับผมเซิร์กเซไม่ค่อยฟิตให้มันโดบยาหน่อยแล้วกันนะโดบก่อนลงนะ <laughs> รอเล่นนะครับมีกระป๋องน้ำอยู่นิดหน่อยนะครับก็เลย ให้ใช้หน่อยแล้วกันนะเกมนี้เป็นเกมสำคัญนะครับผมในการตัดสินแชมป์เลยก็ว่าได้เพราะตอนนี้มันเกือบเกือบครึ่ง เกือบเกือบครึ่งฤดูกาลแล้วนะครับผมเราก็ต้องเอาชนะให้ได้ครับเกมนี้มี boost เลย boost ให้หมดครับเติมตัวเต็มสูบเกมเกมนี้ ก็โอ้โหดูมาดริดดิกุ๊กตัวโอ้อาโนบอเปเดเบลลิงแฮมเอ็มปอเป้วิสุทนี่ตัวทองทั้งหมดเลยและชัวเมนดี้เกือบทองครับผมดูครับ โอ้โหตัวโหดมากครับผม มาเกมนี้เล่นกันที่นัดแรกครับของเอลกาซิโกเล่นกันที่ซานติอาโกเบอร์นาบิวเหมือนชีวิตจริงเลยนะครับผมมาดูว่า จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับบาร์เซโลนานะครับในวันนี้ ถ้า แดนกลางไม่ค่อย work ในวันนี้นะเดี๋ยวผมจะเปลี่ยน เอาเป็นกาบี้ลงมาแทนเปรดี้นะครับแต่เซิร์กเซผมจะไม่เปลี่ยนออกนะครับอันนี้พูดจริงว่าผมจะไม่เปลี่ยนออกนะครับตอนนี้ดีอาร์สกับอาโนโดนใบเหลืองไปแล้วนะครับผม ก็ตึงๆกันอยู่อะตอนนี้แต่ว่าดีก็บุกดีกว่านะครับเยอะเลยนะครับ ตอนนี้เรายังเล่นทรงๆอยู่นะครับประคองตัวที่สุดนะครับเดียส คือมาผมที่โรดิเกอร์ กับหลังโอ้โหเพลสเยอะเกินเพลสสี่ตัวเลยชิบหายแล้วล่ะครับผมมาแล้วชัวเมนดี้ ถึงเดียสแล้ววิซูดโอ้โห speed น้ำ speed มึงเหรอวิซูดกูนึกว่ามึงขี่รถเครื่องไอ้เหี้ยโอ้โหคมกริบเลยครับผมวิซูจูเนียร์ยิงให้กับเรอัลมาดริดขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ผมนึกว่ามันขี่รถเครื่องแล้วเมื่อกี้สปสปินเนี่ยเราหูแบบปิ้วอย่างกระจรวดเลยเมื่อกี้ แอบ มาดูอยู่ครับอย่ามาอย่ามองอย่าให้เสียนะน้องอย่าให้เสียเหมือนชีวิตจริงอย่ามาอย่ามา ไปที่แรฟฟอร์ดแรฟฟอร์ดจังหวะนี้แรฟฟอร์ดยังไงล็อกหนีไปเจอเสียบไม่ฟาครับเล่นเซิร์กซีมาได้โยโซเซิร์กซีซัดไกล โอ้โหสวยเลยเซิร์กซีจิ้มตัวไม่ผิดเลยวันนี้ที่ยืนกลางลุกจิ้มไม่ผิดครับ และหนึ่งหนึ่งครับเซิร์กซีตีเสมอกับบาร์เซโลนาเป็นหนึ่งหนึ่งครับแต่ยังจะรอใจไม่ได้เบลลิงแฮมเจอเสียบไม่อยู่จำที่โปเป้ลำหน้าหรือเปล่าเลยลำหน้าแล้วก็หมดครึ่งแรกไปเลย โอ้เกือบไม่รอดครับครึ่งแรก เดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นกาบี้ลงมาแทนเปรดี้เลยวันนี้เล่นไม่ค่อยได้เลยนะครับผมนะมา วันนี้บาร์ดี้ก็เติมได้ไม่ค่อยสุดสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าเจอกับเบลลิงแฮมนะครับโชกุนเด้ก็ วันนี้ค่อนข้างไวกับวิสุทธ์พอสมควรในบางจังหวะนะครับ มา ดูว่าครึ่งหลังจะมีอะไรเพิ่มเติมไหมอาจจะโดนยำเละหรือว่าจะกลับมาชนะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ เกมมัน วัดกันที่ เอ ไอ นะครับผมนะใคร เอ ไอ ดีกว่าก็มีชัยไปเกินครึ่งนะฮะ <laughs> อ๋อแล้วบาซ่าแต่ได้เสือมากยามาจะมาเข้ากลางมาก่อนซึกเซซึกเซรอรอหน่อยนะอย่าอย่าอย่ายิงนะอย่ายิงนะเออคือมาก่อนที่มาร์ติเนส และจังหวะนี้เออไม่ใช่ชื่อมาเตลมาเตลจ่ามาที่บาเด้บาเด้โยนลงโค้งมาแล้วเป็นมากัสแรฟฟอร์ด เรียบร้อยไปเลยครับผมโอ้โหสวยมากสวยจริงๆครับสองหนึ่งแล้วมากัสแรดฟอร์ดโอ้โหสองหนึ่งครับบาซ่าพลิกแซงแล้วครับผมโอ้โห ไงล่ะครับผมบาซ่าในมือผมไม่หมูนะครับ เออผมก็ยังไม่แพ้ใครนะตอนนี้บอกไว้ เออเอาละครับยังได้ได้ประตูหรือเปล่าแต่เปิดเข้าไปคุณเด็ดเล็กโอ้โหแรดฟอร์ด วางเท้าไม่ดีไม่เป็นไรไม่เป็นไรเกมรับเกมรับเกมรับเออสกัดไปได้สวยอะไรโห มาที่บาดี้ บาดี้เอาละ สวยมาก ชนะมาดริดได้เลยครับผมโอ้โห คนดูช่วยกดไลค์กดแชร์หน่อยดิโอ้โหชนะมาดริดได้เลย yes yes นี่เหรอไม่แพ้ใครใช่ไหมเอาไปดิไอสัตว์ไม่แพ้ใครนะโอ้แล้วโอ้ผมขออนุญาตไป ขออนุญาตดูตารางคะแนนหน่อยละกันนะครับผมโอ้โหจ่าฝูงอะครับผม จ่าฝูงอะครับผมจ่าฝูงจ่าฝูง <laughs> แต่ก็ดูครับตั้งแต่หนึ่งระดับที่หนึ่ง สอง สามนี่เชียร์คนละหนึ่งแต้มหมดเลยนะครับผมนะเออเอปอเป้ตอนนี้สิบหกประตูนะครับแล้วมันแต่เราได้ฟอร์ดตามมาแล้วผมขออนุญาต skip เกมกับบาสเอ่อเซบีย่าไปเลยแล้วกันนะครับผมนะ เอาเจอแอตติบิลเบาสองนัดแกเจอสองนัดเลยแอตติบิลเบา มานัดแรกกับแอตติบิลเบาเราเจอกันที่เราเล่นกันที่ เอ่อในรายการยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับผมนะ น่าจะคัมนูอ้าว คัมนูหรือเปล่าวะผมไม่ได้ดูเมื่อกี้น่าจะเป็นบ้านของเอ่อแอตติบิลเบามากกว่านะครับ เอ้าโอดูโร่ผมมาไปไหนเนี่ย เออโอดูโร่เหนื่อยนะครับผมพักเลยนะครับ เพราะว่าเกมกับมาดริดเขาก็ไม่ได้ลงนะครับผมนะ แล้วก็เกมกับเซบีย่าเมื่อกี้ก็ไม่ได้ลงเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผม save ไว้ให้เขาไปเจอแอตติบิลเบานะครับเกมนี้ผมจะพักคริสเตนเซ่นนะครับคริสเตนเซ่นมาเจอในลีกเพราะในลีกเราแพ้ไม่ได้นะครับถ้าเราแพ้หรือเสมอเราเดินแซงทันทีนะครับผมนะเพราะมาดริดผมว่าไม่น่าพลาดไปมากกว่านี้แล้วนะครับ มาเล่นเก็บด่วนๆนะครับในทัวร์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเพราะว่าเราน่าจะการันตีเข้ารอบอยู่แล้วไม่ต้องไปเพย์ออฟนะครับ ลูกเตะมุมครับโดย ลามินยามาลนะครับผม ยามาลครับ แล้วก็เปิดจั่วเข้าไปด้านในแล้วก็เปรดี้เอาให้เลยครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับเปรดี้โขกให้กับบาร์ซ่าขึ้นนำไปก่อนแล้วหนึ่งประตูต่อศูนย์ครับ เอา นี่ผมเสีย <laughs> เสียประตูจากลูกเตะมุมด้วยเหรอ แล้วก็เปิดจั่วเข้ามาโขกชงโอ้โหไม่ชงครับเลวิสโอ้โหหนึ่งหนึ่งครับ เตะมุมอ้าวแล้วผม <laughs> คือเกมแบบด่วนเนี่ยถ้าตัดไฮไลท์มาคือ คือเราได้ยิงแน่นอนนะครับผมนะไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งก็ได้ยิงแน่นอนและโขกเอาแล้วเป็นเป <laughs> เปดี้คนเดิมครับผมโอ้โหสุดยอดเลยเกมนี้เปดี้เหมาซองครับบาซ่าพลิกนำครับครึ่งแรก เออโอ้โหโชกุนเด้ ยามาวันนี้โอเคไปพักเหนื่อยนะครับเดี๋ยวรอดูกันในลีกนะยามา โอเคไปลุยกันต่อเลยครับ ดูว่าใครเอา <laughs> เราได้ประตูต่อครับผมจากนี้จากราฟินญานะผมนะ ราฟินญาเอาหน่อยน้อง แล้วเปิดหยอกเข้าไปเอาใครเอาแล้วเป <laughs> เปดี้แฮตทริกครับผมโอ้สุดยอดครับเปดี้แฮตทริกได้ครับผม แล้วมาอีกแล้วบาร์เซโลนาดูเหมือนจะฮึดครับเมื่อได้ลูกสามหนึ่งโลเปสออกไปที่กุนเด้กุนเด้ยังไงครับเปิดหยอกเข้ามาด้านในแล้วได้โขกตรงนี้ราฟินญาเอาบ้าง แน่เอาแล้วมาอีกแล้วบาซ่าโอดูโรโอดูโรจะไปที่คาซาโดแล้วออกไปที่โอดูโรโอดูโรเปิดไหมโอดูโรออกปาดเดียเข้ามาแล้วก็ยิงเรียดเรียดแรดฟอร์ดครับผมโอ้โหเกมนี้เละเลยครับห้าหนึ่งแล้วบาซ่ายังไม่จบมาต่อครับโลเปสยกยาวมาเลยไกลๆตรงนี้ไม่ยิงจ่ายมาที่โอดูโรโอดูโรเปิดโยดไปตรงนี้เลยได้โคกโจโจเซิร์กเซครับผมเอาให้ก็เซิร์กเซ หกหนึ่งอ่ะแล้วไม่ยอมก็จะมาอีกทีที่โชกุเดโชกุนเดยังไงโชกุนเดโชกุนเดเอาเซิร์กเซยังมามาเก็บเซิร์กเซเปิดหยอกเข้าไปด้านในแล้วได้โคกตรงนี้เรียบร้อยไปเลยครับผมนะ บาบิโอ ดาฟินยานะครับผมเกมนี้น่าจะจบตรงนี้เลยนะครับผมนะเล่นกันที่ บ้านของ แอตติกวิงเบลนะครับผมนะมันสะเอือไป แบบเมื่อ part ที่แล้วมันสะเอือมันสะเอือไปแบบไปอยู่ลำดับที่สองนะครับผมนะก็มันมันแบบมันพันอุคาตายังไม่ก็ยิงให้ยับเจ็ดหนึ่งครับผมนะ เออ แล้วก็เกมหน้าไปเจอกับในลีกอีกนะไปเจอกันในลีกนะครับผมนะ โอเคตอนนี้ในลาลิก้าเราอยู่ที่หนึ่งนะครับผมเรามีห้าสิบแต้มนะครับแล้วโอ้โห ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกเราก็อยู่ที่หนึ่งนะครับแต่ว่ายังไม่เตะหลายคู่อาร์เซนอลในแบบนี้แล้วก็เรอัลมาดริดที่ยังไม่แพ้ใครเหมือนกันในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกถ้วยเขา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 เลยแหละ ถ้วยของเรอัลมาดริดเลยนะถ้วยนี้นะครับผมนะเขาน่าจะหมายมั่นปั้นมือเอาให้ได้นะครับไปเดี๋ยวเราไปลุยกับเซบีย่ากันต่อเลยนะครับผมนะเดี๋ยวขอซ้อมหนึ่งดอกนะครับผม <coughs> ซ้อมแบบนี้นักเตะขึ้นเร็วนะ เพราะว่าเราซ้อมเทคนิคนะครับผมนะ อืมเฉยๆนะผมน่าจะปล่อยออกนะสำหรับเซนเตอร์คนนี้นะครับราฟินยาไปโดนใบแดงนะครับในเกมกับเซบีย่านะครับผมนะเขาไปโดนใบแดงในนาทีที่ ประมาณ สามสิบ สี่สิบ นี่แหละนะครับผมนะ วันนี้ก็ ซักเซน่าจะได้เล่นแทนนะครับผมนะ ราฟินยาก็ต้องพักมาอีกสามนัดนะครับผมนะ part หน้าไม่รู้จะได้เจอหรือเปล่าราฟินยา <laughs> ไปเดี๋ยวเราไปเล่นกับแอตติบิงบอลกันเลยดูว่าจะ อ่ามันเกมเมื่อกี้ไหมหรือว่าจะตึงขึ้นมาในลีกนะครับผมนะเล่นกันที่ซามาเมลเหมือนเดิมนะครับ มา ลุยกันต่อเนื่องเลยครับผม ก็ชนะเกมนี้ไปทำให้เราทิ้งห่างนะครับผมนะแต่เราก็ยังไม่ทิ้งห่างมาดริดหรอก นะครับเอาเอาเอาแล้วคูบาอืมคูบาซีเกือบเสร็จให้กับโลเซลโซ โอ้เกือบอะ เอาลูกเตะมุมครับโดยราฟีเมาเปิดหยอดเข้ามาด้านในได้โขกตรงนี้เรียบร้อยไปเลยครับเป็นเปรดี้อีกแล้วเป็นจอมโขกเตะมุมมากเลยเปรดี้เนี่ยไปยืนถูกที่ถูกเวลาได้ได้โขกจ่อๆหลายลูกนะครับผมนะ เดี๋ยวเอา ไปเสียบตรงนี้ครับ เดี๋ยวผู้ตัดสินเรียกมา แจกเป็นใบแดงสุดยอดสุดยอดพี่ล้วนเข้าข้างสุดยอด โอเคเยี่ยมครับเกมนี้ เราก็มีเซ็กซี่หนึ่งคนนะที่สุ่มเสี่ยงนะอาจจะต้องโดนเปลี่ยนนะครับผมในช่วงครึ่งหลังนะฮะ มาดูกันว่าจะมีสกอร์เพิ่มไหมในช่วงครึ่งแรกนะฮะ เพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งไอติมิวาโดนใบแดงไปหนึ่งนะครับผมนะสำหรับก่อน สำหรับ โกซาลิส อะไรสักอย่างเมื่อกี้อ่านไม่ทันเดี๋ยวเดี๋ยวต้องย้อนกลับไปอ่านนะ จากนี้โรเซโซจะทุ่มอะ จังหวะนี้เฟอร์กูสัน คือมาที่โรเซโซอาจจะนี่โรเซโซ โรเซโซเปิดหยอกเข้าไปด้านในให้กับนิโก้วิลเลียมโอ้โหตีเสมอได้สิบคนของแอตติบิงเบาครับ เอาจนได้ครับผมโอ้โห เป็นกอซา มันเชื่อเลยวะน่ะ ก็ กอโลซาเบล โอ้โหชื่ออ่านยากชิบหายเลยน่าจะเปลี่ยนชื่อไอ้สัตว์โอ้ซักซีโอกาสขึ้นเดิม แต่ก็หมดครึ่งแรกครับที่ซามาเมลนะครับเราเสมอบาซ่าสกอร์เอ้ยเราเสนอกับแอตเลติกบิลบาสกอร์หนึ่งต่อหนึ่งนะครับผมลิ้นเปรี้ยไปหมดเลยพอพูดเยอะๆนะครับผม <laughs> เดี๋ยวจะส่งเป็นมาเตลลงมานะครับผม มาร์คเทลนะผมนะผมไปหามาเลยเขาชื่อมาร์คเทลนะฮะ แล้วก็เป็นซักเซลไปส่งโทนี่เฟรนันเดสลงมานะให้เด็กให้โอกาสเด็กมันหน่อยนะครับตอนนี้สำหรับโดเฟรนันเดสน่าจะเบียดยากนะเพราะมีทั้งซักเซลแล้วก็ เปรดี้นะครับในการแย่งตำแหน่งกลางตัวรุกนะครับเพราะเขายืนตรงไหนไม่ได้ก็เป็นกลางตัวรุกนะครับเลยทำให้พื้นที่การแย่งมันสูงนะครับผมแต่เหมือนกองหน้าเนี่ยเราสลับกันลงง่ายเยอะนะเพราะมีหลายถ้วยนะครับผมนะ แต่การรุกเป็นแกนหลักสำคัญผมไม่อยากจะเปลี่ยนนะครับผมนะ มาสำหรับโอโดโรนี่ก็เป็นผลงานชิ้นเอกของเราเลยนะโอโดโรเปิดหยอดเข้ามาโอโดโรจังหวะนี้เล็กโคกชงมาถึงบาเดบาเดยังไงบาเดบาเดเปิดหยอดเข้าไปด้านในแล้วเป็นทางด้านของ มาคัสแรดฟอร์ดเอาจนได้ครับพลิกแซงครับบาซ่า สองหนึ่งครับผม พลาดไม่ได้เหมือนกันนะในเกมเกมนี้นะครับผมนะ เพื่อจะได้นั่งจ่าฝูงไปยาวๆนะผมนะและโทนี่เฟรเดฟไม่ยิงจากมาที่แรดฟอร์ดแรดฟอร์ดเจอเกี่ยวตรงนี้ไม่ฟาวล์แล้วครับผมเออได้เจอสวนมาด้วยบาซ่าแต่บอลมาเข้าทางอาราโฮอาราโฮเปิดหยอกเข้าไปให้กับบาเดบาเดจ่ายเข้าไปให้กับไมคัสแรดฟอร์ดได้โจโจ ไม่ฟาวไม่เป็นไรแรดฟอร์ดบอกครับโขก ยิงประตูที่สองกับตัวเองนะที่เจ็ดสิบห้าครับผม สามหนึ่งครับบาซ่าทิ้งห่างแล้วครับผม โอกาสการยิงยี่สิบห้าบวกครั้งมันจะแพ้มันก็กระไรอยู่นะครับขออนุญาตพักนะครับผมนักเตะหน่อยแล้วกันนะอย่างคูบาซี่นับส่งคริสเซนลงมานะครับ แล้วก็เปิดหยอกเข้าไปยาเมาเลยได้โคกโจโจตรงนี้เป็นโทนี่เฟรนันเดส จิ้มถูกตัวแล้วสำหรับเราครับผม เออเราจิ้มใครก็ดีไปหมดครับวันนี้ ขออนุญาตดูหน่อยแล้วกันนะภาพช้าโทนี่เฟรนันเดสถอยมาแล้วก็โขกโอ้โหนิ่มๆฮะ สี่หนึ่งครับเกมนี้น่าจะจบแล้วครับต่อฝาโรงโดยโทนี่เฟรนันเดสนะครับผมนะที่ซามาเมลครับคาบ้านเป็นอย่างนั้นครับสำหรับแอตติกบิลเบาครับอ้าวยังจะสู้อีกเหรอ อืมแล้วก็หมดเวลาการแข่งขันไปนั่งจ่าฝูงยาวๆเลยครับผม ก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะโดยการกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งผมด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของช่องเรานะครับผมนะก็ช่องเรามีหลายคอนเทนต์นะครับทั้งคอนเทนต์ เอส เอ็ม สองพันยี่สิบหก นะครับแล้วก็ eFootball นะครับผมนะแล้วก็เดี๋ยวจะมีเกมบาสเข้ามาด้วยนะครับผมนะผมจะ comeback เกมบาสค่ายหนึ่งนะครับแล้วครับผมนะยังไม่พูดก่อนว่าจะเป็นเกมอะไรแล้วก็รอติดตามกันไว้นะครับผมนะ อืมอะไรเนี่ยมึงมาขออะไรเนี่ย มึงอยากได้บทบาทที่ดีกว่านี้เหรอ โอเคเดี๋ยวกูจะลดสถานะมึงด้วยอ่ะมึงมาพูดเหี้ยอะไรแบบนี้อ่ะ เป็นเด็กเป็นเล็กมันมาพูดอะไรเนี่ย ตอนนี้เราก็อยู่ที่หนึ่งนะครับผมนะห่างจากมาดริดแค่หนึ่งแต้มเท่านั้นนะฮะ แล้วก็โอ้โหเราไปเจอโอ้โห เออในลีกเราอยู่ที่หนึ่งนะครับผมนะ ไม่แพ้ใครเลยนะเสมอไปสองนัดนะครับ และก็ ดาซันบูนะครับและฟัวตาม ริชาร์ดสันอยู่หกลูกนะครับผม อืม นะริชาร์ดสันอยู่หกลูกนะครับ แล้วก็ในทัวร์ยูฟ่าเราอยู่ที่สองนะครับผมนะตามหลังมาดริดอยู่สองแต้มแต่น่าจะลอยลำแล้วนะครับผมนะไม่น่าจะ ต้องไปเพย์ออฟแล้วนะครับผม ดาซันโวก็เป็นคิริวเรครับสองเราเป็นดาฟิยานะครับ อืม โอ้โห มีไปเจอเอเลติโกมาดริดเรอัลมาดริดโอ้โห part หน้าน่าจะหนักนะครับผมนะ กดติดตามไว้ part หน้าหนักแน่นอนครับผม